ผลิตภัณฑ์ตัวแรกที่เราจะพูดถึงกันนะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ที่ช่วยในเรื่องของการ ดีท็อกซ์ค่ะ ชื่อว่าผลิตภัณฑ์ T-Chloro Plus นะคะ ถ้าให้รู้จักกันง่ายๆนะคะ คนจะรู้จัก T-Chloro Plus ในส่วนของการเป็นน้ำคลอโรฟิลล์นะคะ ที่สามารถทานได้ทุกวันนะคะ แล้วก็ช่วยในเรื่องของการ ดีท็อกซ์ สารเคมีสารพิษออกจากร่างกายนั่นเองค่ะ แต่จริงๆแล้วในส่วนของผลิตภัณฑ์ T-Chloro Plus นะคะ จะมีเขาเรียกว่าสารอาหาร หรือว่าสารสกัดที่มีคุณสมบัติช่วยในเรื่องของการลดการสะสมสารพิษต่างๆนะคะ ทั้งในระบบทางเดินอาหารและระบบเลือด ช่วยในเรื่องของการกระตุ้นการสร้างเม็ดเลือด แล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพของการสร้างเม็ดเลือดนะคะ ช่วยในเรื่องของการควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดได้ดี รวมถึงการช่วยบำรุงผิวให้มีสุขภาพดีมากขึ้นด้วยนั่นเอง ผลิตภัณฑ์ T-Chloro Plus นะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ตัวแรกที่ชนแนะนำสำหรับคนที่อยากเริ่มต้นดูแลสุขภาพนะคะ แล้วก็คนที่มีปัญหาที่เราคาดการณ์แล้วว่าน่าจะเกิดจากการที่คุณมีของเสียหรือสารเคมีตกค้างในร่างกายด้วย เช่น คนที่มีปัญหาในเรื่องของความเครียด ร่างกายอ่อนล้า พักผ่อนน้อยนะคะ รวมถึงคนที่มีปัญหาในเรื่องของการมีอาการต่างๆในร่างกายที่บางครั้งหาสาเหตุไม่ได้ เช่น รู้สึกปวดหัวบ่อยๆนะคะ รู้สึกว่าระบบขับถ่ายมีปัญหาบ่อยๆ เดี๋ยวท้องเสียบ้าง ท้องผูกบ้างนะคะ รู้สึกว่าตัวเองมีการเมื่อยล้าตามตัว บางครั้งนอนแล้วรู้สึกว่าตัวเองเหมือนนอนไม่พอตลอดเวลา หรือคนที่มีปัญหาในเรื่องของกลิ่น ไม่ว่าจะเป็นกลิ่นปาก กลิ่นตัว กลิ่นเท้า หรือคนที่มีปัญหาในเรื่องของผิวพรรณไม่เปล่งปลั่งสดใสนะคะ ข้อสันนิษฐานหนึ่งที่เราค้นพบก็คืออาจจะเกิดจากส่วนหนึ่งที่คุณมีของเสีย หรือว่าสารพิษตกค้างในร่างกายมากเกินไปนั่นเองนะคะ ผลิตภัณฑ์ T-Chloro Plus ก็เลยเป็นตัวหนึ่งที่เราแนะนำนะคะสำหรับคนที่มีอาการเหล่านี้นะคะ หรือมีปัญหาเหล่านี้เนี่ยทานเพื่อช่วยในเรื่องของการดีท็อกซ์ด้วยนะคะ ซึ่งปกติแล้วนะคะ เวลาที่ร่างกายของเราเนี่ยนะคะ มีการหายใจหรือว่ามีการเอาออกซิเจนเข้าไปในร่างกายเนี่ย ออกซิเจนจะต้องดักจับกับเม็ดเลือดค่ะ แล้วก็ถูกนำพาไปเลี้ยงส่วนต่างๆ หรือเซลล์ต่างๆของร่างกายนะคะ แต่วันนี้เนี่ยถ้าในร่างกายหรือว่าในเลือดของคุณเนี่ยมีของเสียหรือสารพิษปนอยู่มากนะคะ ของเสียหรือสารพิษเหล่านั้นนี่แหละค่ะ ก็จะดักจับกับเลือด แล้วก็ถูกส่งไปยังส่วนต่างๆ หรือเซลล์ต่างๆของร่างกาย ส่งผลให้เกิดความผิดปกตินะคะ ในระบบการทำงานของอวัยวะแต่ละอย่างได้ แล้วก็เขาเรียกว่าเกิดความร้ายแรงหรือว่ามีโอกาสพัฒนาในการเป็นโรคต่างๆในอนาคตได้มากขึ้นด้วยเช่นกันนะคะ ผลิตภัณฑ์ T-Chloro Plus นะคะ มีส่วนผสมของโซเดียมคอปเปอร์คลอริฟิลีนค่ะ ซึ่งตัวนี้ถ้าชนสรุปให้ฟังง่ายๆนะคะ ปกติแล้วเนี่ยเวลาที่เราทานผักเข้าไป หลายคนก็จะมีความรู้สึกว่า ในผักเนี่ยก็มีสีเขียวนะคะ ซึ่งเวลาเรากินผักเนี่ยเราก็น่าจะได้คลอโรฟิลล์ที่ช่วยในเรื่องของการล้างพิษอยู่แล้วใช่หรือเปล่า แต่จริงๆแล้วเวลาที่คุณทานผักเข้าไปนะคะ คุณได้ในส่วนของใยอาหาร เกลือแร่และธาตุวิตามินต่างๆใช่ แต่คุณไม่สามารถดึงคลอโรฟิลล์นะคะ ที่อยู่ในผักต่างๆเนี่ยมาใช้ในการล้างพิษได้นะคะ เพราะว่าคลอโรฟิลล์เนี่ยจะสามารถละลายได้น้ำในน้ำหรือในน้ำมันบางชนิดเท่านั้น แต่โซเดียมคอปเปอร์คลอริฟิลีนนะคะ เป็นตัวที่สามารถช่วยทำให้คลอโรฟิลล์ละลายในน้ำแล้วร่างกายสามารถดูดซึมมาใช้ได้นั่นเองค่ะสารสกัดตัวที่สองถือว่าเป็นส่วนผสมที่สำคัญมากก็คือสารสกัดจากหญ้าอัลฟัลฟาค่ะหญ้าอัลฟัลฟาเนี่ยเป็นหญ้าที่เขาถือว่าเป็นพืชมหัศจรรย์ในเรื่องของการล้างพิษเลยนะคะหญ้าอัลฟัลฟามีรากมีระบบรากนะคะที่หยั่งลึกลงไปใต้ผืนดินเนี่ยถึงหนึ่งร้อยสามสิบฟุตเพราะฉะนั้นเนี่ยระบบรากที่ยาวมากกว่าจะสามารถดูดซึมสารอาหารที่อยู่ใต้ดินได้ดีมากกว่ารวมถึงเป็นสารอาหารที่บริสุทธิ์นะคะเพราะว่าพื้นดินชั้นล่างเนี่ยจะไม่มีการสะสมของสารพิษหรือสารเคมีใดๆนะคะก็เป็นตัวหนึ่งที่มีคุณสมบัติในเรื่องของการล้างพิษที่สุดยอดมากๆเลยรวมถึงสารสกัดจากชาเขียวนะคะเป็นตัวที่ช่วยในเรื่องของระบบการเผาผลาญด้วยเป็นตัวที่ช่วยให้เขาเรียกว่าลดความอยากอาหารซึ่งชนแนะนำเลยว่าใครที่กำลังลดน้ำหนักอยู่นะคะการทานผลิตภัณฑ์ T-Chloro Plus นะคะในแต่ละวันเนี่ยก็จะเป็นตัวช่วยเสริมนะคะเป็นเทคนิคเสริมได้ดีมากๆเลยนั่นเองนะคะสำหรับผลิตภัณฑ์ T-Chloro Plus มีวิธีการทานง่ายๆนะคะสำหรับผลิตภัณฑ์หนึ่งซองเนี่ยเราสามารถชงในน้ำนะคะปริมาณห้าร้อยมิลลิลิตรนะคะก็จะได้รสชาติแบบหวานกลมกล่อมนิดๆหวานติดปลายลิ้นนะคะทานง่ายๆแต่เราก็สามารถชงในน้ำในปริมาณที่มากกว่านั้นได้นะคะสำหรับใครที่ต้องการในทานในปริมาณที่เจือจางหรือในรสชาติที่เจือจางกว่านั้นนะคะสามารถชงแช่ตู้เย็นไว้ได้นะคะสามารถจิบทานได้ตลอดทั้งวันข้อดีของผลิตภัณฑ์ T-Chloro Plus ที่แตกต่างจากคลอโรฟิลในท้องตลาดทั่วๆไปจากการวิเคราะห์ของชนนะคะคือน้ำคลอโรฟิลในท้องตลาดทั่วไปเนี่ยหลายๆยี่ห้อจะมีส่วนผสมของพวกอินูลินมีส่วนผสมของพวกใยอาหารต่างๆเข้าไปเพราะว่ามุ่งเน้นในเรื่องของการดีท็อกซ์ระบบเลือดด้วยดีท็อกซ์ในส่วนของระบบขับถ่ายด้วยซึ่ง น้ำคลอโรฟิลแบบนั้นเนี่ยคุณจะสามไม่ไม่สามารถเขาเรียกว่าจิบทานได้ตลอดทั้งวันได้แต่ในส่วนของ T-Chloro Plus นะคะข้อดีคือเราไม่มีส่วนผสมของใยอาหารค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณสามารถทานได้ตลอดทั้งวันโดยที่ไม่มีปัญหาในเรื่องของท้องอืดหรือว่าการเกิดลมในกระเพาะอะไรแบบนี้ด้วยนั่นเองนะคะก็นอกจากคนที่ เริ่มต้นดูแลสุขภาพแล้วนะคะ ต้องทาน T-Chloro Plus คนที่มีปัญหาต่างๆที่ชนระบุไว้ข้างต้น ควรทาน T-Chloro Plus ชนแนะนำทริคเพิ่มเติมนะคะ ด้วยสารสกัดจากหญ้าอัลฟัลฟาแบบนี้ค่ะ เขาก็จะมีคุณสมบัตินะคะ ที่ช่วยในเรื่องของการลดอาการปวดท้องประจำเดือน ช่วยให้ระบบเลือดเนี่ยไหลเวียนดีขึ้นนะคะ ชนก็แนะนำสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องการปวดท้องประจำเดือนบ่อยๆ ตัวนี้ก็สามารถทานได้นะคะ แต่พูดถึงเพิ่มเติมในเรื่องของผลิตภัณฑ์ T-Chloro Plus นะคะ ด้วยความที่ผลิตภัณฑ์ตัวนี้เนี่ยเรียกง่ายๆว่าเป็น ดีท็อกซ์ ถ้าพูดถึงการ ดีท็อกซ์ สรุปง่ายๆมันก็คือการเอาของเสียในร่างกายออกนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการ ดีท็อกซ์ ที่ดีคุณควร ดีท็อกซ์ ต่อเนื่องอย่างน้อย สิบห้า วัน ดีท็อกซ์ อย่างน้อยนะคะ ต่อเนื่องเป็นเวลา สิบห้า วัน แต่ถ้าคุณสามารถ ดีท็อกซ์ ได้เรื่อยๆนะคะ มันก็จะเป็นเรื่องที่ดีมาก เพราะอย่าลืมว่าในแต่ละวันคุณก็ยังต้องเจอ เจอสารพิษ เจอสารเคมีต่างๆ ที่เขาเรียกว่าเข้ามาในร่างกายได้ตลอดทุกวันอยู่ดี การกิน ดีท็อกซ์ นะคะ อย่างต่อเนื่องหรือการทานเป็นประจำเนี่ย ก็จะช่วยในเรื่องของการลดการสะสมของสารเคมีในร่างกายได้ด้วยนะคะ รวมถึงในการทานผลิตภัณฑ์ T-Chloro Plus เนี่ยนะคะ อ่า สำหรับบางท่าน สำหรับบางท่านก็ อาจจะมีในส่วนของการเขาเรียกว่าปฏิกิริยาในเรื่องของการดีท็อกซ์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการที่บางคนอาจจะเหงื่อออกมากขึ้น บางคนอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยระบบปัสสาวะของเราดีขึ้นนะ รู้สึกว่าเราปัสสาวะบ่อยขึ้น หรือบางคนที่ก็มีระบบขับถ่ายที่ดีขึ้นนะคะ ในช่วงแรกๆ อันนี้ก็เกิดขึ้นได้นะคะ ไม่ใช่เรื่องผิดปกติเลย เพราะว่าในเรื่องของการดีท็อกซ์คือการเอาของเสียออก ซึ่งช่องทางไหนของร่างกายที่ร่างกายสามารถขับของเสียออกมาได้นะคะ ในช่วงแรกก็อาจจะมีการขับของเสียออกมาได้เช่นกันนะคะ ซึ่งกรณีนี้เนี่ยทุกคนก็สามารถทานต่อเนื่องอย่างที่บอกค่ะว่าการปรับสมดุลร่างกายที่ชัดเจนที่สุดเนี่ยก็คือในช่วงของการปรับสมดุลสองสัปดาห์หรือว่า สิบสี่ถึงสิบห้า วันแรกนี่แหละนะคะ ซึ่งอาการต่างๆที่สำหรับบางคนที่เกิดขึ้นเนี่ยก็จะดีขึ้นภายใน สิบสี่ถึงสิบห้า วันแรกนี้ด้วยนั่นเองนะคะ แต่หลังจากนั้นเนี่ยการทาน T-Chloro Plus จะช่วยให้ระบบผิวคุณดีขึ้น ระบบการไหลเวียนเลือดในร่างกายจะดีขึ้นนะคะ มันก็ส่งผลภายนอกให้ผิวพรรณรู้สึกว่าเปล่งปลั่งสดใสขึ้น อาการเมื่อยล้าต่างๆที่มีก็จะโอเคมากขึ้นด้วยนั่นเอง รวมถึงกลิ่นต่างๆที่เกิดขึ้นนะคะในร่างกายก็จะดีขึ้นอันนี้คือผลลัพธ์หรือว่าข้อดีของการดีท็อกซ์ก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นผลิตภัณฑ์ตัวนี้ถือเป็นจุดเริ่มต้นที่ชนแนะนำทุกคนนะคะ ในการเริ่มต้นทานผลิตภัณฑ์ตัวไหนก็ตามนะคะ เริ่มต้นด้วยการดีท็อกซ์ด้วยผลิตภัณฑ์ T-Chloro Plus ก่อนเป็นอันดับแรก จะทำให้การดูแลสุขภาพของคุณนะคะ มีผลลัพธ์ที่ชัดเจนแล้วก็เห็นผลดีมากขึ้นด้วยแน่นอนค่ะ